FB สามสามห้า เจ็ดสิบเจ็ด แอมป์นะครับ ลูกนี้มีอาการ ไฟหมด น้ำกลั่นแห้งนะครับ ก็จะมาลองทดสอบ ชาร์จและฟื้นฟูดูนะครับ ก่อนที่เราจะทำการชาร์จและฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ เราก็จดค่าต่างๆไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รายละเอียด ของแบตเตอรี่นะครับ ที่เรา ตรวจเช็คเจอ ค่า ซี ซี เอ ที่วัดค่าได้นะครับ อยู่ที่ สี่สิบสอง แอมป์ จากนั้นเราก็นำไฟฉายนะครับ มาส่องและตรวจสอบว่าน้ำกลั่นและแผ่นธาตุยังสมบูรณ์ดีไหม ถ้าน้ำกลั่นแห้งเราก็ นำน้ำกลั่นมาเติมนะครับ หรือจะเป็นน้ำกรองหรือน้ำสะอาด บางท่านใช้น้ำกรองนะครับ จากนั้นผมก็ ใช้น้ำ น้ำกลั่นนะครับ เติมลงไปทุกเซลล์เลย ผมก็ใช้เครื่อง เชื่อมโมนะครับ เป็นตัวทำ ตั้งโวลต์อยู่ที่ประมาณ สิบสาม สิบสามจุดสาม โวลต์ อันนี้คือกระแสการชาร์จนะครับ ตั้งกระแสการชาร์จ เราชาร์จจาก กระแสเบาๆ และ ใช้กระแสแอมป์เบาๆนะครับ สิบสามจุดสี่ โวลต์ ถ้าเราใช้กระแสไฟ แรงจนเกินไปเดี๋ยวแผ่นธาตุเสียหายนะครับ ผมจะใช้ กระแสเบาค่อยๆชาร์จไป มีปรับพันความถี่และพันกระแทกนะครับ ช่วยด้วยนะครับ คือพันความถี่ก็ ช่วยในเรื่องการสลายซัลเฟตนะครับ พันกระแทกก็ สลายซัลเฟตได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมก็นำไฟฉายมาส่องดูแต่ละเซลล์นะครับ ก็มีปฏิกิริยาดี มีแนวโน้มที่จะค่อนข้างที่จะฟื้นฟูได้นะครับ คาดว่า จากนั้นนะครับ ผมก็ชาร์จมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละ แล้วก็มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ตัดคลิปมาช่วงมืดๆแล้วนะครับผม นะครับ ช่วงเย็นแล้ว โวลต์โวลต์นี้ปรับโวลต์นี้เขาไหลขึ้นนะครับ โวลต์ไหลขึ้นมาเป็น สิบห้าจุดสอง โวลต์ สิบห้าจุดสาม โวลต์นะครับ โวลต์นี้เขาไหลขึ้นเองนะครับ ถ้าเป็นตู้เครื่องเชื่อมโมลักษณะแบบนี้นะ เราก็มาคอยคุมเครื่องด้วยนะครับ ไม่ เราทิ้งห่างไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องชาร์จอัตโนมัติ ผมก็ได้ทำปลดปากคีบบอกแล้วนะครับ ทำการวัดค่า ซี ซี เอ ให้ชมกัน ก็ได้มา หกจุดสาม มิลลิโอห์มนะครับ สิบสามจุดเก้า โวลต์ มาชมค่า ซี ซี เอ กันนะครับ ได้มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ perfect สมบูรณ์แบบนะครับ ซี ซี เอ ที่ทำขึ้นมาได้ ห้าร้อยสิบ ซี ซี เอ นะครับ จากปกติ สี่สิบสอง ซี ซี เอ ส่วนค่านี้ก็ยังไม่นิ่งนะครับ เราก็ทำการชาร์จและสลายซัลเฟตกันไปต่อนะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าเบื้องต้นนะครับ เราต้องสลายซัลเฟตไปอีกนะครับ อีกสักพักใหญ่ๆเลย ผมก็จะปรับกระแสไฟลงนะครับ เพื่อว่าจะชาร์จยาวๆนะครับ ชาร์จได้ประมาณ สองถึงสาม วันยิ่งดีนะครับ สี่วันยิ่งดีนะครับ แต่ว่าชาร์จกระแสเบาๆ อันนี้ผมจะปรับพันความถี่ พันกระตุกนะครับ ช่วยนิดนึง ปรับโวลต์เบาๆลงนะครับ ประมาณ สิบสี่จุดสอง สิบสี่จุดสาม นะครับ กระแสแอมป์ผมเดินอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง แอมป์นะครับ ก็จะชาร์จกันไปต่อเนื่องอีกนะครับผม ชาร์จ repair หรือ เอ่อ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ การฟื้นฟูนั่นเองนะครับผม ชาร์จสลายซัลเฟต อันนี้ก็ตัดคลิปมาอีกวันถัดมาแล้วนะครับผม ชาร์จมามากกว่า สิบหก ชั่วโมงนะครับ หรือมากกว่า สอง วันแล้วนะครับ ก็จะมาวัดค่า ซี ซี เอ ให้ชมกันแบตเตอรี่ลูกนี้ เอฟ บี เจ็ดสิบเจ็ด แอมป์นะครับ แอล เอ็น สาม ก็ได้มาแค่ หกจุดสาม โอห์มนะครับ ค่าโอห์มยังได้เท่านี้นะครับ มาชมหน้าโวลต์กันนะครับ หน้าโวลต์ โวลต์อยู่ยืนอยู่ที่เท่าไหร่ สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับ ตัวนี้ยืนโวลต์ได้อยู่ สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับ ก็มีปรับกดเป็นหนึ่งรอบนะครับ ซี ซี เอ นะครับที่ได้มานะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อยยี่สิบหก ซี ซี เอ นะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ มีปรับกดช่วยไปหนึ่งรอบนะครับ ผมว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ก็น่าจะ ทำได้ประมาณเท่านี้นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะ ไปต่ออีกค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ แผ่นก็น่าจะ ผม สันนิษฐานนะครับ แผ่นน่าจะ ทำได้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็สามารถ นำไปใช้กับรถยนต์หรือยืดอายุการใช้งานได้ต่ออีกอยู่นะครับ ก็สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ สองพัน สี่ร้อย ซีซี หรือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ได้นะครับ แต่ว่าเราก็มาเช็คดูน้ำกรดกันก่อนนะครับ หรือว่าน้ำกลั่นกันก่อนแต่ละเซลล์ ว่า สถานะเป็นอย่างไรนะครับ ค่ากรดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งสองหกศูนย์ นะครับ ถ้าอ่านค่าเป็นตัวเลขนะ ถ้าเพี้ยนนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ค่ากรดแต่ละเซลล์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งสองห้าศูนย์ ถึง หนึ่งสองหกศูนย์ นะครับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ คือ ผมก็จะชาร์จ กระตุ้นไปอีกนิดนึงนะครับผมยังไม่จบงานนะครับ เพราะว่า ค่ากรดยังไม่เข้มดี ก็ชาร์จไปอีก เพิ่มไปอีกหนึ่งคืนหรืออีกหนึ่งวันนะครับ ก่อนที่ จะ เอาแบตเตอรี่ไปใช้งานต่อนะครับ มันก็จะได้ค่าไฟที่ดีและแข็งแกร่งนะครับผม พลังไฟเต็ม อันนี้เราวัดค่าถ่วงจำเพาะให้ชมนะครับ นี่ครับ มีช่องนี้ มีช่องนี้เข้มกว่าเพื่อน ค่ากรดยังไม่เท่ากันนะ เราต้องมีการปรับกรดช่วยหนึ่งรอบนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปการ ชาร์จและฟื้นฟูแบตเตอรี่สลายซัลเฟตไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใช้ตู้เชื่อมโมนะครับผม เป็นพระเอกของเราในคลิปนี้นะครับ นี่ครับ